นะครับสำหรับวันนี้ผมมีข้อราชการที่มาแจ้งพวกเราทราบนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าวันนี้เรามีภารกิจในการ ประชุมประจำเดือนนะครับเวลาบ่ายโมง และผมพาพวกเราไปดูงาน นะครับกังหันลมนะครับดูวิธีการบริหารจัดการนะครับหลายคนในนี้ ยังไม่ทราบว่ากังหันลมมีกี่ตัว และยังไม่ทราบว่ากังหันลมเนี่ยผลิตไฟเอาไปทำอะไรนะครับ ประกอบกับทางกังหันลมเนี่ยได้ได้ ได้ข้อมูลผมว่า มีประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะให้พวกเราไปรับทราบเรื่องการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานสะอาด นะครับพลังงานสะอาดในที่นี้ก็คือพลังงานบริสุทธิ์นะครับ โดยผู้แทนการลมจะบรรยายให้เราฟังแล้วก็จะประชุมประจำเดือน นะครับแล้วก็ช่วงเย็น นะครับผม นะครับได้จะทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัว นะครับ จะให้พวกเราทุกคนไปร่วมโครงการ นะครับขอให้พวกเราและแม่บ้าน และก็ลูกๆนะครับไปร่วมงาน เวลาร่วมงานเริ่ม สิบเจ็ดสามสิบ เพราะฉะนั้น ผมอยากให้พวกเราไปก่อนเวลานะครับไปดูบรรยากาศที่นู่นนะครับ แล้วก็ไปดู นะครับไปทำงานร่วมกันนะครับใครที่ ยังไม่ได้บอกแม่บ้านนะครับให้เขาไปบอก นะครับหลังจากที่ประชุมตอนบ่ายเสร็จผมจะไม่มีภารกิจใดๆให้พวกเราไปเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะไปร่วมงาน นะครับไม่มีตั้งวอสี่สาม นะครับภารกิจประจำวันนี้ก็ค่อนข้างจะ รัดรัดตัวนิดนึงก็เลยให้พวกเรามาตั้งวอสี่สามในภาคเช้า นะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจ ก่อนที่ผมจะตรวจร่างกายนะครับพวกเรา ขอขอกำชับนะครับเรื่องระเบียบวินัย นะครับโดยเฉพาะการที่เราปฏิบัติหน้าที่สัมผัสประชาชน เมื่อวานเราจะทราบดีนะครับเราประชุมกตตลนั้นภาคประชาชนได้สะท้อนอะไรให้เราเห็นซึ่งเดี๋ยวผมจะกำชับในที่ประชุมประจำเดือนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เราไป ปฏิบัติหน้าที่วสี่สิบสามเอ่ยการออกตรวจต่างๆเลยมีผล นะครับประชาชนเขาเฝ้าฟังเราอยู่ นะครับว่าเราทำอะไรเพราะฉะนั้นขอกำชับเรื่องระเบียบวินัยนะครับห้ามให้ตำรวจนะครับไปเรียกรับผลประโยชน์มีพฤติกรรมในลักษณะในทางทุจริตมิชอบนะครับเป็นอันขาด นะครับ หลังจากนี้ผมจะขออนุญาตตรวจเครื่องแบบพวกเรานะครับทั้งหมดแถวตรงสปกับสปออกมานะครับทั้งหมด ระยะต่อระยะเคียงหนึ่งช่วงแขนจัดแถว หนึ่งช่วงแขนพอครับอ่าสองสองศูนย์มาคู่กันกันเลยด้านหลังคนหนึ่งอ่า ทั้งหมดหนึ่งเดี๋ยวสวตรวจแถวหลัง เดี๋ยวผู้กำกับตรวจแถวหน้า หลังหลัง หลังหลัง เอาลง กับหลังหัน หลังหัน
หลังหัน
ปืนตัวพี่
ครับ
หลังหัน กับหลังหัน หกหนึ่ง ซื้อกีวีกับแปรงขัดรองเท้ามาให้ผมหน่อย นะ เข้าใจไหมพี่ดาวไปเอาเบิกจากหกหนึ่งนะ ดังไหมเป่าดิ เขาเวน เดี๋ยวผู้ต้องหาไป ตรวจปัสสาวะด้วย กุญแจมือ กระบองมีไหม ปกติเรามีกระบองไหม อยู่ในรถหรืออยู่ไหนกระบอง
รถก็มีครับมอเตอร์ไซค์ก็มี
เออ ออกวอตีต้องเอากระบองด้วยนะ อันนี้ออกเวรใช่ไหม หมด เลิกทำทั้งหมดแถวลงประชาไปละปิริยะกับแถว หนึ่ง